น่าแหละ
ครับแล้วก็เราก็ปลูก
เออเอาเฮ้ย
ต้นไม้อยู่นะครับ FC
ต้นนี้ทำไมไม่
ระหว่างขุดหลุมนะครับ
ฮะ อ่ะป๊อป พอจะเหลือสักสองต้นหรือเปล่าเนาะ
อะไร
เนี่ยแหละพอจะเหลือสักสอง
ขายให้ต้นหนึ่ง100อยู่หลังบ้านยังไม่ได้ปลูก
อ้าว
100
แล้วตู้ยังนามันบานปลูก
เอา
ก็ตู้ยังนา
ก็อยู่ในกระถุงเลย ขายให้100 ซื้อมา 100
อ้าว ไม่ใช่แล้วตั้งไว้เฉยๆไม่ได้ปลูกเหรอ
เออยัง
แล้วมันไม่เป็นอะไรบอก
อ๋อมันจะเป็นไรถู
เหรอ
รดน้ำ
ต้นไม้มันแข็งแรงจะตาย
อ๋อ อันนี้รวมปลูกด้วยใช่ไหม
อ๋อ
ฮะ
ไม่เฉพาะต้นเราขาย100
อ๋อนึกว่า100รวมปลูกให้ด้วย
เออเดี๋ยวพวกเราก็ไปช่วยปลูกแล้ว <laughs> โอเคอุ้ยฝนตกมาแล้วครับพี่น้อง
มาจากไหน
มาจากฟ้าเมืองบน
อ๋อเหรอ
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ
ประมาณไหนครับ
ประมาณนี้ค่ะฝากผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะโอ้ดูโอ้โหโอ้ช็อตเด็ดช็อตเด็ดช็อตเด็ดโอ้โหพี่น้อง
โอ้
ไม่น่าเชื่อว่าลุงช่างจะขนาดนี้เลยนะพี่น้อง
เออแมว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 
โอ้โหได้ช็อตเด็ดนะพี่น้องมาดูสวัสดีค่ะ ฝนตกแล้ว
ตาบอกโอ้ตอนคอยถ่ายคือบ่เฮ็ด
<laughs>
ตอนจุดเด่นอยู่ค่อยถ่ายบ่เฮ็ด
ไม่ได้เลยไม่ได้ช็อตเด็ดเลยอ่ะ
ไม่ตอนเด็ดเลย
ไม่งั้น20,000เลยนะ
อืม
ขึ้นไปนี่ก่อน
ได้โอ้โห
รัดกับนี้ไว้เรียน
ฝนตกแล้ว
ไม่เป็นไรอยู่ใต้ฟ้าจะกลัวอะไรกับฝน
กลัวหนาว
เอาผ้าห่มมาเลย ห่มไปด้วยทำงานไปด้วย
กลัวหนาวไม่ได้กลัวอะไร ฟ้าหนาวเกินเลยเฮ้ยฝนตก
เออหนาว
หนาวเกินได้นี่นะ
แกมือกล้องมายืนพอ
ไม่ได้หนาวที่โต๊ะได้
เออมือเฮ้ย นี่หรอ
เออ
โอ้จะมาเชงเลยเกิดเลย
ลื่นด้วยนี่
จำปาเอ้ยมามากลับบ้านกลับบ้าน
แต่มันบ่ดินแห้งนะ คิวแห้งนะ แต่ว่าถ้ามัน หายแล้วมันบ่หายเลยมันดิน แต่มันบ่แปลงนะ คิดว่า ดอกว่า
อืม ปุ๊ปุ๊ปุ๊
จะเร่งดำเลย
ปุ๊มา
ทำไม
อะไร
นี่กล้องเอากล้อง มาปุ๊
โอ้เสร็จแล้ว
<laughs> ยังไม่เสร็จ เขาปลูกนี้เลยนี่ นี่
ฝนตกก็ ม็อบแตกแล้ว
มันตกระมกเลย
ไม่ใส่เลยนี่นะ
เป็นไหนนะ
โอ้ยบ้านอยู่ไกลเนี่ย
โอ้ยบ่ได้เมื่อเด้อฝนตกเองหาที่อื่นนะนี่กระบาลนี่
ไป
โอ้ยบ้าน
ลุงช้าง ลุงช้างบอก
เอ้า
ลุงช้างลุงช้างเปิดให้แน่ เปิดไอ้นี่แน่มันเปิดบ่ได้ มันต้องแกละไง
มันกระปิวแล้วเนาะ
บอกว่ามันไม่มีลมฝนกล้องกล้อง
เจ้ากันบ่ มันเฮ้ยเจอไหม ยังบ่แห้ง
อืม
ฮะ
ลองเบิ่งก่อน
ครับคุณเลย มันต้องเปิดสุดเลย ได้ครึ่งทางเลย
มาจากฟ้าเมืองบน
ครึ่งทางยังพี่น้อง
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ
2 4 6 8
ประมาณนี้ค่ะฝากผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะโอ้ดู โอ้โหช็อตเด็ดช็อตเด็ดช็อตเด็ด
2 4 6 8 10 12
โอ้โหพี่น้อง
12แล้วเหลืออีก8หลุม
โอ้เหลือหลายจะได้หั่น
20พนับมึงเหรอ20หลุม
20บ่
เออเอาแถวดีๆนะ
โอ้ย เอาก็ได้
บ่ได้
ไอ้ปูนแถวดี ใส่สองที่บ่สองที่หน่อยผลบ่ ดีบ่
หลายแล้วมัน
<laughs>
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม เสื้อผ้านะครับตัวฝนตกนะปล่อยๆ แล้วก็ใช้ร่มนะกาง เพื่อไม่ให้กล้องเสียหายนะฮะ ถ้าคลิปนี้หลังโฆษณาให้กำลังใจ
หวยมาได้เป็นมหาเศรษฐีเด้อ
ขอบคุณนะครับ
คิดเงินให้ได้เงินเด้อคิดทองก็เอาเงินไปซื้อทองเด้อ
สาธุสาธุสาธุ
ถ้าอยากซื้อหวยรางวัลที่หนึ่งก็ซื้อรางวัลที่หนึ่งเด้อลอตเตอรี่เด้อ ถูกแน่นอน
มน มนครับ
ไหน
เดี๋ยวออกไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวข้างนอก
ไม่เห็นนะ เข้าไปเห็นมามากเลย
พอแล้วเนาะลุงอันนี้ได้แล้ว
จ้ะ
ลมพัดมาพุ่มทีเดียวเลย
ไอ้ทางนู้นเราขุดขึ้นไปยังบอก
มืดน่าจะขุดรอ มืดน่าจะขุดรออยู่
แข็งแรงนะขุดเนาะ น่าจะไม่เหนื่อยยาก เห็นป่ะ
ไม่ได้บ้านอนนะ
แม่ไปมาโดนเลย
เหนื่อยอยู่
ทำไม มันเมื่อยสากมาขุดแทนเดี๋ยวนี้
เหนื่อยอยู่แล้ว
ปวดกล้ามด้วยลายมือได้ไหม เอาพี่ตักมาไหนพี่ ตักดินน่ะ คดอยู่เมื่อกี้เนี่ยคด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 ไปใช่เหรอ
ย้ายตามปุ๋ยอะเนาะ
ได้ไปไหน
ไม่รู้
เอ๊ะ
อืม
ของใครทำไมเยอะจัง
อืม
เอาไปแจกให้มันเยอะเลย ทำไมเอามาเยอะจังไปบ้างครบ ไป
ไป เอาไว้นี่แหละ ขุดนมรอไปเด้อ
จ้า
ไปเอาต้นไม้
จ้า จะขุดง่ายเนาะ เดี๋ยวจะขุดไปรอจ้า เก่านี่มัน
คิดแบบเรื่องนี้เลย ไปปะแปะไปช่วยลุงขุดหลุมไป
เออนี่
ดาดาดิก็ติดช็อตขนาดนั้นก็ดาดาดิเนาะ
มือขุด
เอาทุกช็อตได้พี่วางขาดาดานะถูกทุกมุมเลยผูก
ต้น ไม้นะคะ
โคตรโคตร
ข้างบ้าน
พี่ยังเบิ่ง มุมเดียวไม่เบิ่งไหน
กี่ต้นละ1 2 3 4 5 6 7 8 9โอ้ได้9ต้นแล้ว
โอ้ได้เตา
9ต้นแล้ว
เก้าต้นมันเก้าคิด เราต้นไม้ได้เก้าต้นแล้วเรา
อะไรเหรอแม่
เติมปลั๊กกี่อัน
ฮะ
เติมปลั๊กกี่อัน
ปักไหน
ก็ดอกว่ะ
ติดหลอดไฟติดหลอดไฟ
เอาไปเติมปลั๊กเหรอ
อะไรแก ว้าย
มันหิวแล้วเนี่ย
มันหิวแล้วเนี่ยไม่ได้
มันอ้อน
อะไร โอ้
มันหิวมันอ้อน
ยมากล้วยหน่วยเดียวนี่อยากนักเนาะเอ้าปันกันข้อเคิก อันนี้เอ้า
มันหิวจริงเลย
อันนี้นี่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 ไม่เอาอันนั้นน่ะ
มันหิวแล้ว ไม่มีใครให้ข้าวกิน
ไปนู่นว่า
เอานี้ทิ้งไปลูก
เสือ
อันนี้
ขึ้นไปนู่นดีกว่าไหม
ใช่
นี่
ไปถึงตัวมุมนู้นหรอ
เอาทิ้งเปลือกนะ
อืม ถูกครับ
เอาเลยนี่นี่นี่ นี่เอาเปลือกทิ้งไปโอ้ยหนอ
ต้น จะเป็นห้องโอมตรงนี้ มันเป็นห้องนี้
อืมอ่ะเออฝั่งนี้ก็จบที่ห้องโดม คุณนายรู้ยังเนี่ย
ฮะ
คุณนายรู้ยังว่าจะมาปลูกตรงนี้ แล้วอยู่ไหนตอนนี้อยู่ไหน ไม่รู้ เมียไปไหนไม่รู้เลย เป็นตาหัวเราะเนาะ FC มาแน่เลย
ยำได้มะขามจะปวดแขว ยำเขาได้ปวด ก็อยากนะอยากกินเมี่ยงมะขามนะ
อืม
ยำมันวุ้นกินมาเทน้ำนะ เทน้ำมันอ่อน มันถึงจะไม่แซ่บ
ฮะ อะไรนะ
อ่างลง
ฝนตกลงใกล้ตกแล้ว อึ่งอ่างออก